เปิดห้องเป็นให้คนมาจอยกัน
อ่ะเราจะไม่ไปสองคนเหรอไอ้
สี่ไปเลยรับ quest ปะเนี่ย
quest อะไรอ่ะ
quest จะรายสัปดาห์
เฮ้ยแต่มันกูยังไม่ได้ปืนพกกูเลยเนี่ย
เอาไหนไม่ได้งั้นเอาปืนพกมาเดี๋ยวพาไป
ปืนพกกูอะเห็นใน map ไหม นะอันนั้นแหละ
เห็น
ไอ้แต่ ก่อนที่เรา จะไปลงเราต้องผ่อนคลายก่อนไอ้
ไป
เกลียดมงกุฎมันไอ้ <laughs> ทำไมมันต้องใส่มงกุฎอย่างนั้นด้วยวะ เดี๋ยวสั่งอะไรมาเนี่ย ฮะ
เอาไป
ไม่หน้าตามันแปลกประหลาดจังเลย
กินไป
กูจะไม่ตายใช่ไหม
จะบวม <laughs>
เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนไอ้ <laughs> ชิบหายละ <laughs> อะไรกันนี่เต้นโดยที่ไม่มีเพลงออกมา <laughs> ไอ้เชี่ยมึงเลย <laughs> เย้ไอ้เรามี dealer มาช่วยเราขุดแล้ว
โอ้โหเยอะด้วย
ฮะ
ไปเอาไปก็ได้ครับ
มันอะไรวะเนี่ย รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยวะ What the fuck ทำไมกูแข็ง อะไรกันนี่กูอยู่นอกยานกันหรือ ไอ้มันกูอยู่นอกยานเลยอีกที
ใช่
บ้าเอ้ย
โอ้เมาแล้วมาพอเมา
โอ้ยโอ้ยพอ
นี่เมา สนใจไปเล่นทั้งอย่างนี้ไหมอบทั้งเมาเนี่ยสนใจไหม
ไม่ยังเหลือสองแก้วไม่ใช่เหรอไอ้มาดิดิ
โอ้จะเอาแล้วเอาไป
เฮ้ยเขาอุตส่าห์สั่ง
ถ้าอยากเล่นก็ไปมา
ให้เราด้วยเนี่ยปะเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน
ไป เมาอย่างนี้เลยสี่สี่สี่
สุดยอดมากรอกูมั่งดิ <laughs> รอกูแป๊บนึง
สี่สี่สี่
ไปเข้า
สี่
ไอ้กูอยากได้หมวกอันเนี้ย <laughs> อยากได้หมวกฉลามใครเอาแก้วมาวะ <laughs> ความลึกที่เท่าไหร่กันนะ
โอ้โห
ว้าว
สี่ มองหวานตัวเองไม่ออกเนี่ย
ทำไมมึงอ่านตัวเลขไม่ออกกูหายแล้วนะ
อยู่ไม่หายคือเป็นอยู่
ลูกเอาปืนอะไรมาดิ กูลืมดูโหลดเอาตัวเอง
เอะ
<laughs> เอาปืนอะไรมาวะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก กด F โอเคยังจำได้อยู่กูมากับใครเนี่ย ไออยู่ไหน อ๋อไออยู่นี่อันนี้มัน
ข้างหลัง โอ้กด control มันจะบอกไอ้เพื่อนว่าอยู่ตรงไหน
อ๋อ ไอ้คิดคาร์ดอยู่นู่นรอกูมั่งรอกูแป๊บนึงอ่ะไอ้อยู่ข้างล่างเหรอ
ไม่มีแร่อันนี้เหรอ
แร่อะไร
หาในต้า ไม่เจอเลย
เพื่อนเพิ่งขุดไปนะ
ทุกคนไปหรอโอเค
โอ้ กูต้องทำทางขึ้นแป๊บหนึ่งนาย <laughs>
ไม่มีสเกลแล้วโอ้โหไม่มองอะไรไม่เห็นเลยแบบ
ทำไมมันเล็งให้กูเองวะฮะ <coughs> โอเค ไม่มี scout แต่เรายังมี driller นะ
เลยยังดีแหละแต่ไม่มีสเกลมองอะไรไม่เห็นเลยไง
scout มันยิง flare ได้นี่ใช่ไหม
แบบมันมืดมืดที่ไฮ อืม
อันนี้เราต้องไปไอภารกิจอันนั้นใช่ไหม
กันรถ
ทำไมหุ่นมันแยกร่างได้วะกูเห็นหุ่นแยกร่างเนี่ย
คุณไหนวะ
มันเบลอไอ้มันเบลอ
<laughs>
เพื่อนมาครบหรือยัง
เออ
เฮ้ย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 อย่านะกูขุดจริงนะเว้ย ขุดอ้าว ไอ้กูขุดไม่โดนไอ้
สี่สี่สี่
เกือบขึ้นไม่ทัน เฮ้ยกู ขออยู่ตรงกลางเหมือนเดิมดีกว่า มันกดยังไงรูปหัวหุ่นนะ
กดตัวอี ที่หัว
โอเค อ๋อกูเอา ปืนอะไรมาวะไอ้ <laughs> นี่ไงเต็มเลยเนี่ยในต้าข้างบนน่ะ
โอ้ยแล้วมันทำไมมันหุ่นลงอย่างนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงกูยืนได้ยังไงเนี่ยกูยังยืนอยู่ได้ยังไง เฮ้ยแล้วจะขึ้นไปยังไงวะ
โอ้ย
แล้วเราจะขึ้นไปยังไง
โอ้ยลง อ่า
ไอ้นิต้านี่
ต้องโดดขึ้นยังไงอะ
เดี๋ยวมันไปทางไหนแล้ววะ อ้าวทำไมเพื่อนตาย
อ้าวไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะ
โอ้ยหนาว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 
มาแล้ว
swarm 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 ข้างหลังใช่ไหมข้างหลัง ยิงมันยิงมันถือเท่กูยิงไม่โดนเลยไอ้ ไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า กูลืมเปลี่ยนเป็น minigun ไหน
อันนี้ใช้ได้อยู่อ่ะไอ autocannon
เย่ โอ้ยใครมาบังหน้าปืนกูเต็มหน้าเลย
ไม่ได้ไง
มืออีกแล้วนะ อันนี้ต้องหาน้ำมันใช่ไหมน้ำมัน
หาน้ำมัน
เดี๋ยวนะโว้ย มันจะไปตีมันจะไปตีมันจะไปตี
โอ้ไม่เห็นแย่เลย เมา
โอ้เมาเมาโอ้ยโอ้ยว่าเพื่อนอีกสองคนก็คงเหมือนเราอะ
ที่เซลเนี่ย โอ้ข้างบนเพียบเลย
ไหน เราจะขึ้นไปไงอะ นี่
โอ้ตัวระเบิดเนี่ย
ไอ้นี่ไงน้ำมัน
โอ้โหเยอะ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 
เอ้ยไม่มีใครเฝ้ารถเลย
เพื่อนแตกไปเลยอ่ะ
อ้าวชิบหายเอ้ย กูเหมือนได้ยินเสียงอะไรแทะเพื่อนอยู่อะ เพื่อนโดนมอนแทะอยู่ปะน่ะ
ก่อน อะไรโดดขึ้นไปได้
โอ้ยโอ้ยนี่นี่เอง
ใครมันรถอีกแล้ววะ
รถอีกแล้ว
ใครมันแทะรถไว้เนี่ย
เฮ้ย กูเกลียดตัวเขียวๆพวกเนี้ย
มันตียากไอ้ตัวไม่เล็กอะ
มันตัวเล็ก
ใครมันแทะรถวะมองไม่เห็นอ๋อหลังนู้น
ข้างหลัง
โอ้ยเซยิงไม่โดนเนี่ย เออ
กูขุดนิต้านะ
กดเลย
ขุดนิต้าก่อน
จะเอาไปใส่มอลลี่ระเบิดอุ้ย
เกิดอะไรขึ้น ไอ้ตรงนี้มีน้ำมัน
ระเบิดนะฮะกำลังไป
ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว
โคล่าตัวเดียว ก็ตายข้างนอก
ไอ้ตอนนี้มึงยังเบลออยู่ปะเนี่ย
เบอร์ทั้งเกมอ่ะ
เบลอทั้งเกมเลยเหรอ ว้าวไอ้ทอง
เปิดไป
ไอ้ต้องค่อยๆลงเพราะเบลออยู่
ตัวซี
อ๋อไอ้หุ่นเราอยู่ไหนวะ
เอกดตัวซีเรียก เวฟมา
ว่าเราอยู่นานเกินไปปะเนี่ย
โอ้
นานจนเวฟอ่ะโอ้ย โว้ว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  เฮ้ยเอ้น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง
ออกไปแล้ว
นี่ เวฟมาไอ้เวฟมากู <laughs> ขนย้าย
<laughs> ย้าย เติมเสร็จยังอ่ะ
มันเหลืออีกนิดนึงอ่ะ
เสร็จแล้วนี่หว่า เสร็จแล้วยังไม่เอาใส่รถด้วย
เดี๋ยว เฮ้ยมึงอย่าจุกดิ เดี๋ยวมันมีตรงไหนมันอ๋อตรงนี้
โอเค
ลูบหัวก่อนลูบหัวเพื่อมันต้องอยู่กับเราไปอีกนานไอ้ลูบหัว
ทุบไปนี่ทุบใส่
เฮ้ย มันได้ยินเสียงแมลงโอ้ได้ไงพ่อมึงเต็มเลยไอ้
โอ้เจอ
ระเบิด โอ้โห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 โอ้โอ้โอ้
ไป
ไอ้มันเนียนอยู่นิ่งไอ้มันเนียนอยู่นิ่งเฮ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนไอ้ข้างหลังกูมีอะไรไหมข้างหน้ารถอะ
ดูไปยังไม่มี
ยังไม่มี
ข้างหน้าเดี๋ยวเจอถ้ำละเตรียมเลย เจอละ
autocannon คือมันปืนมันไม่มีไม่ร้อนอะ ยิงได้เรื่อย
ไม่ร้อนแต่มันมีไอ้กระสุนไง
ๆเออ โอ้ยมืดมืดมืด มันยิงตัวเดี่ยวๆยากเลย
ไอ้ปืน autocannon มันเนี่ยมันเน้น AOE อ่ะ เน้น damage ไอ้
อะไรอะไรมันแทะวะเนี่ย
damage ระยะไอ้อะไรนะกระจายระเบิด
โอ้ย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 
เนี่ยถ้าอยากได้ damage เดี่ยวแรงๆมันก็ไปหา overclock กันนะ
เฮ้ย
เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้
กระสุน
overclock
เหลือ110นัดกับอีก32
พอละพอละ
<coughs> กูยิงโดนเพื่อน <coughs> ไอ้
เอ๊ะเสียงอะไรกันนะโอ้
โอ้ เว้ยไอ้นี่มันอะไรเนี่ยโอ้ โหตายหมดเลยสุดยอดมาก
น้ำมันหมดแล้วเหรอ
น้ำมันหมดน้ำมันหมด เนี่ยแร่อะไรที่
ไปขุดไปเจออะไรขุดไปกัน
แล้วก็ฟาร์มแร่แม่งหมดเราเก็บดอกไม้ไปได้ไหม
สำคัญ เก็บเลยเก็บเลยเพจข้างบนมีนาจ้า
เสียงอะไรวะเสียงเหมือนมีอะไรจะมาแทะเรา อ้าวอะไรกันวะเกิดอะไรขึ้นวะตรงนู้นเกิดอะไรขึ้นกันวะ
โดนช็อต โดนช็อตโดนช็อต
ไม่ เฮ้ยลื่นลื่นไอ้ลื่นลื่น
น้ำแข็งน้ำแข็ง เสร็จนะเพื่อนรอเพื่อนอยู่ เสร็จไหม นิดนึง
แมว
ไม่เสร็จสักทีวะ
มันจี่ไม่โดนอะ
<laughs> มันลื่น เออมันก็มี jetpack นี่หว่ามันก็ไม่ใช่วะ ที่พื้นเนี่ยกดเอาสิเนี่ย แค่เนี้ย
<laughs> ครบแล้วมั้งเนี่ย
เอออย่างเงี้ยได้ครบแล้วที่ไหน
ไอ้
อ่ะรับดิ
ว้าวเว็บ
ขึ้นสิลูก
หนีไปไหน มันมากัดแล้วมันก็หนีไปไอ้มันโคตรเอาแต่กำไรตัวกูมันวางชิวได้ดีกว่าเนี่ยชิว
เออมันกดวางโลได้
ทำไมกูไม่วางวะ
ยังไม่เป็นเออมันพิมพ์อะไรมาวะอ่านไม่ออกพิมพ์นี่อะไรมาวะ
อะไรอะ
ภาษาจีน
เราต้องพิมพ์ไหม Speak English please
เกาหลีมา
เจ้าดีมาก็เฮียอะไร
กูเป็นคนสร้างห้องทำไมรู้สึกเหมือนกูกระตุกอย่างไร
มันเหมือนมันดีเลยนิดๆไอ้
มันดีเลยคนสร้างห้องดีเลยใช่ไหม
เฮ้ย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 มึง
เออเสียงอะไร
โว้ยใครก็ไม่รู้
ข้างหน้าข้างหน้า
ยิงดิอยากประหยัดกระสุนมั้งอะ จะยิงเท่าที่จะเป็นก็แล้วกันอย่าไอ้เหี้ยเนี่ย <laughs> เหี้ยมา ทำไมครอบครัวเธอเยอะจังเลย อย่าเข้ามานะกระสุนกูจะไม่มี เกลี้ยงแล้วได้เวลา ไมเคิลเบย์
เสียงอะไร
ได้เวลาไมเคิลเบย์แล้วไอ้
มีปืนลองไหม
ยิงอยู่ แมกนัม โอ้กูต้องเอาแมกนัมมายิงอีตัวเล็กเนี่ยนะ <laughs>
เนต
ไม่เห็นเป็นอะไรเลยวะไอ้ระเบิดกูหมดแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
กูยิงตัวเล็กเอาแล้วกัน
ระเบิดยิงไม่เข้าไอ้เหี้ย ระเบิดควางใส่มันไม่เข้าโอ้เยอะยังไงวะ
เฮ้ยไอ้ตัวข้างๆเนี่ยไอ้ตัวข้างๆนี่ยังไงเนี่ย เฮ้ยไอ้ตัวหมุนตัวหมุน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  อ๋อของเพื่อนดีกว่า
เพื่อนเพื่อน โอเคเดี๋ยวลงเลย
ลงเลยลงเดี๋ยวนี้ไอ้นิด เดี๋ยว เย้ได้เลือดคืน ทำไมใครขุดไม่หมดเนี่ย เดี๋ยว โอ้ย มึงอย่าจุกดิยิงไม่แม่นอยู่อย่าจุกเดี๋ยวมันจะยิงไม่โดนได้โอ้ย รอแป๊บเรากำลังรีโหลดกระสุนอยู่ โอ้โหมึงลงมาหมดเลยนี่หว่า
เนี่ยลงครบเลย
อันนี้เราต้องรอให้มันนี่ใช่ไหม
ให้เรามาขุด เช็คข้ามกันมีอะไรบ้าง
น่าจะมีแค่นี้ปะ
ขาดอีก20อีก20จะได้ อีก อันหนึ่งหากัน
อีกชุดหนึ่งเหรอ่ะ
ได้อีกชุดหนึ่ง
ไม่เห็นอะดิโอ้ยหนาว ไอ้มันเป็นพายุเลยนี่หว่า
เป็นพายุมาเลย
เราเดินไม่ไอ้ทุยเราวิ่งไม่ได้เราเดินไม่ได้เลย
ไม่มีว่ะน่าจะหมดเอ้ย ข้างบนเลยอ่ะ
ฮะไหนโอ้โห บินขึ้นไปเลยไอ้มีเจ็ตแพดแล้วอันนี้เราต้องรออะไรวะ
รอกดเนี่ยเดี๋ยวกดได้เลยกดกัน
อันนี้จะกดหรือยัง
ยังไงขอกดกันโอเคละ
กดหรือยังกดแล้วเอ้า
โอ้ยเอีย ดวงออกแล้วคนไปตรงนั้นโอเคกดเลย
กดแล้วนะ กดเลยไอ้ คือเท ยิงมัน
พวกเกมอะไรวะ
กูรู้สึกอยากเอามากูรู้สึกจะเอาไอ้นี่
ดีบล็อกพี่ ให้ผมไล่ให้ดูว่าล่ะ
โอ้ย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 
แนวคิลลิ่งฟอร์
กูจะได้แบบ AOE มาแล้วสิไอ้ตอนเนี้ย แต่ถ้า
อะไรอะปืนอะไร
ไอ้อุกกาบาตอันนั้นมามันจะยิงไม่ค่อยทันอะดิ
ยิงมาให้เข้า
แล้วปืนเรามีใครยิงเข้าไหม
ยิงเข้าหมดเลย
เข้าหมดนะ
แค่มันเบาต้องช่วยกันยิงอย่างเวฟสองมาละ
โอ้โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเอ้ยมันระเบิดด้วยนี่หว่า
แล้ว ยิงมันยิงมัน
มันดูดมาแล้ว เฮ้ย
เพื่อนแม่งพังยังเร็วเลยเพื่อนยิงยังไหวเลย
โอ้ เดี๋ยวนะซ่อมโอเค อ้าวมันทำไมไอ้นี่มันมากระตุกอยู่ตรงนี้ไอ้เพื่อนยิงแตกไวดีวะไอ้
อืมเร็วเร็วมากเลย
เฮ้ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยไอ้
เอออยู่ชิว
เราแค่
ปล่อยเพื่อนไปก็ได้มั้ง
คอยกำจัดมันให้เพื่อน
ไว้ระเบิด
<coughs> ไม่ว่าเขายิงแรงอย่างเดียววะตัดมาที่เราดิ
เออ
โอ้โอ้โอ้เราคอยยิงมอนแล้วก็ซ่อมรถ ไอ้ยา กูขอไปเก็บกระสุนก่อนนะไอ้
อืม
เอ้ย น่าจะเอามินิกันมา
<laughs>
อ้าว ไอตัวหมุนอยู่ไหนอะ
ตายละ โอ้ แมวแมวแมว
เฮ้ยอะโอ้โห ไม่มันปตอไอ้มันต้องโดนสักดอกนึง
<laughs> ไอ้ยขนาด
โอ้โหตายอย่างเร็วเลยไอ้โดนปืนไฟไป
เออ โดนเลเซอร์จีสองอัน
โอ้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  ไม่ตายซะ เมื่อกี้ยิงเกือบโดนหัวเพื่อน
ลองระเบิด <laughs>
กระโดดออกก่อน
วิ่งวิ่งเร็ว
กระโดดออกก่อน
เอ๊ะต้องหายไปด้วยกันทีนึงกันนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูไปเข้าทางปืนเพื่อนเฉยเลย นี่ต้องอะไรอ่ะ
ตบไอ้นี่ตัน
ฮะทุบเหรอ
ตบนี้ตัน
อ๋อทุบคิตตัน
ตบถ่าน เอ๊ะไอ้กูเอ้ย
โอ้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  ว้าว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  วอม yeah โอ้ไม่ต้องทำอะไรเลยให้เพื่อนแบก
เออชิวๆเฮ้ยเดี๋ยวหน้าเพิ่มแล้วเราความยากแล้วว่างั้นไปห้ากันไหม ตอนหน้า
อ้าวไอ้เหี้ยไม่น่าพูดเลยไอ้สัตว์ชิบหายแล้ว
อ้าวเฮียแตกแล้ว
ไม่ อ่ะเอาฮิวไปด้วย <laughs> ดีชิว
เอจบแล้ว
ใน เหี้ยกระเด็นเลย อ้าวอ๋อแต่กูทุบไม่โดน อ้าวกูยิงเพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อนเต็มหน้าเลย
โอ้
อันนี้คือหมดแล้ว
หนาวหนาวหนาวติดแข็งแน่นอน
ให้ใครเด้อ <coughs> อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดินกลับ
ขอกระสุนชุดสุดท้ายอันนี้คือเราต้องกดอะไรไหม กดที่หุ่น
เออกดที่คุณเดี๋ยวรอกันรอไอ้น้ำแข็งแข็ง แบบ พร้อมไหมพร้อมไหม
ไอ้กด
โอเค
เหี้ยเพื่อนวิ่งไปนู่นแล้วอะ
ก็ <laughs> หัวดอลลี่อยู่ไหนวะ หัวตอตตี้อยู่ไหน หัว
ฮะ
อยู่ไหนวะอันนี้ ไปเอาไปด้วย
ไหนอะ
อ่ะ
วิ่งตามทางเดิมปะเนี่ย
ทางเดิมเลย
<coughs> แล้วมึงหยิบหัวอะไรมา
โอ้โหไงเอากลับบ้านด้วย
โอเค ตามทางเดิมคงไม่มีตัวอะไรมาใช่ไหม
เพราะว่า
ไม่น่าพูดเลย
<laughs>
ไม่ไงลางไม่ดีอีกแล้ว อ้าว ไอ้ มึงเห็นข้างหน้าไหม
แตกไปแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมเธอไปคนเดียวล่ะโธ่ไม่รอกันเลย รอแป๊บนึงนะ มืดจังเลย มึงโดนอะไรเนี่ยมึงโดนอะไรตายวะ
ระเบิดมั้ง
อะไรของมึง เอาลุกขึ้นมา ยิงมันยิงมันยิงมันไปไปรถไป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 รัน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 โอ้ยโอ้ยทำไมมันต้องมาตรงเลื่อนด้วย
ลื่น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 
เฮ้ยเฮ้ยเข้าเข้าเข้าเฮ้ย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 
ลื่น ลื่นลื่น
เฮ้ยเฮ้ย
ผมโยนเลยดิโยนเลยไปไหน
มันยังไม่ดีอ่ะ
เออเว้ย
โอ้ย
เย่เอาหัวขึ้น
โลกมันยังไม่ดีไอ้
โอ้ยลื่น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 ตัว
ลื่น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 
โอ้โหมันสปอนอย่างนี้เลยไอ้เหี้ย
โอ้โหสปอนอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยกูไม่กล้ายิงโดนหัวเพื่อน โอ้ย ยังไม่มาอีกเหรอ
กำลังขึ้นอยู่กำลังขึ้น เปิดได้ดีเปิดได้ดีเปิดได้ดีเออ
มาแล้วไป เฮ้ยทองเดี๋ยวมีทองใครเข้าตัวอะไรไป เย้กูชอบหมวกเพื่อนมากเลย
ฉลาม น่ามีแจกมั้งอีเวนต์นี้บอกว่าไม่แน่ใจ
อีเวนต์นี่อ่ะ
น่าจะอีเวนต์นี้กูว่า ต้องไปดู
ว้าว
ตาหน้าเด็กกว่าสเกลไป มองไม่เห็นเหี้ยเลย
<laughs> ทุกคน